หิวมาก หิวมาก น้ำยายังไม่ทันมา
รวมเลย
ยังตุยๆอยู่ คือสิบ่พอแล้วส่งขนมจีนเนี่ย เอามาอีกจาก3ถาดรถ
จ้าจ้าเดี๋ยวเอาให้นะคะ
<laughs> นะกระติบข้าวน้อยๆบ่อิ่มเด้อสาว
อันกินแล้ว ฟัง เดี๋ยวบอกย่อก่อน อันอายะ กินแล้วยายเอากระติบไปบ้านด้วยบ่
อุ้ยแต่ฮักคักว่าติ
ตาฮะ
กินข้าวแล้วลักกระติบได้บ่
ลาวเอง
บ้านเราจ้าเนี่ยบ้านสามริมสีม่วงเนี่ยจ้า
ก็คนเพชรบูรณ์เนาะ
เอ้ย
ลมสักเพชรบูรณ์
อันนี้หวานหวานด้วยนะ
ไม่เอาหวานอู้คิดถึงมิวเด้หวานหวานเนี่ย พี่ยาดาเดี๋ยวรอไก่ทอด
ไหนน้ำยาป่าอยู่ไหนลูก เอาใส่ให้ย่า
สีขนมจีน
ย่าจะกินกับข้าวนี่ถึงจะอยู่
อ่าฮะ โอ้โหกินขนมจีน
มาแค่เอามือปอก มันกินแต่ขนมเส้นบ่อยู่ท้องหรอกค่อยนะ
กินขนมเส้นกับข้าวนะอู้ แม่นบ่ เอาจัดไป มาวางเลยค่ะ
ลูกบาบ้านนอกว่าซั่น
บ่นอกดอกบ่นอกดอก บ่นอกดอกเขาคอซื่อๆ
โอ้มี ก๋วยเตี๋ยวนึงค่อยกินแล้วค่อยก็บ่อยู่ท้องหรอก
เยอะแล้ว
เอ
พักเดียว
อร่อย้
ยพี่
ก็กับ
ไหมอ่ะ
น้องค่ะ
อีกแล้ว
ชิมดู
มาค่ะมาค่ะวันนี้
อันนี้เผ็ด อันนี้
ยายได้ออกมา
มาจากริมสีม่วงบ้านค่อยอยู่ริมสีม่วง
มั้ง
รุ่นบุกเบิกตั้งแต่ก่อนนั่นแหละ รุ่น
ไม่อร่อยเหรอ
เจ้ามาตะลม
ลุงเบิก
หวานเหรอ
วะเนี่ย
โอ้ย แต่พี่น้ำเช็ดให้
พ่อทำไม เออ
ทำไม ไม่
อร่อยค่ะพี่น้องค่ะ
ฝั่งพอโซนค่อยก็อยู่บ้านน้ำอ้อย
เป็นไร ไม่ ชอบเหรอ
นามสกุลแก้วไง
โอ้โห โอ้โห
เผ็ดเหรอ
ไม่น้ำ
หวานเหรอ
อันนู้นน้ำยาอะไร
หวานมากเลยเหรอ
นี่กะทิ
น้ำยากะทินะฮะ
ใส่น้ำปลาเหรอ
มาเลยจ้
กะทิแซ่บอยู่
อย่าใส่เยอะนะเค็มนะ
า
โอ้อร่อย
นี
โอ้
่
ฝรั่งน้อยอร่อย
โอ้โห วางให้พี่ยาดาด้วยลูก
ไม่
จานกระจุกกระจิกน่ารักเหลือเกิน
ไม่มักซิม
ของมักซิมคนเดียวเหรอลูกเอาใหม่ก็ได้ลูกสั่งใหม่ได้อุ้ยฝรั่งน้อยได้หมู ทอด ได้หมูทอดนะฮะ
อร่อย
แล้ว
อร่อยไหมต้องชิมก่อนอร่อยสั่งอีกได้ลูก นะ กินค่ะ พี่ยาดากินฮอตขนมจีน โอ้เด้อหิวข้าวไหล หิวข้าวไหล
สบายสองเดี๋ยว
อร่อยไหมเส้นอ่ะ
ใส่น้ำยากะทิผสมแล้วไข่ต้มนะขนมจีนไข่ต้มแซ่บ
เดี๋ยวลองนี่มันก่อน ขนมเส้นต่อไปเยอะหลังกัน
แม่นธรรมชาติ สีสวยงามพี่น้องค่ะคิดฮอตพูดถึงสมัยก่อน
วันอร่อย แม่ แม่อยู่นั่นมีทุเรียน
สิได้กินแบบนี้ก็ต้องไปที่ลมสักคนเดียว
ทุเรียนมะพร้าว
แม่อยู่นั่นมีทุเรียน
เนี่ยทุเรียนอุ้ยบรรยากาศวิวพี่น้องเอ้
ต้นมะพร้าว บาวีเอ้ยผักเทียม
ย นะทางล่างมีทุเรียนลูกบักไง
ทุเรียนเอ้ย ไม่ใช่หมายถึง
ยายดากินอิ่มเร็วๆลูกได้ไปขโมยทุเรียนกันลูก
มะพร้าว มะพร้าว
หนูกินทุเรียนไหมอ่ะ โอ้ยายหิวข้าวอ่ะอย่ากินหลายเด้ยายพาขึ้นเขาอีกเด้ยันสำลอกออกได้ยาย
ผลไม้อ่ะ ก็มาก่อน
ดีใจ หังซี่แม่ไปใดก็ไปกับลูก ยามลูกมา
อร่อยอ่ะเช่น
โมเมนต์คาเร็วคาเร็วเข้าแต่ให้ ฮะ
ส้ม
นี่แซ่บบ่
ขอบคุณครับ
แซ่บบ่ โอ้ ไก่ทอดก็น่ากิน
ยายยังไม่เอาไก่ทอด
นี่ ตามสบายช้าๆ ลูก ทำดีๆ แล้วก็ทำสะอาดด้วยนะ ยาดานะ โอปัสอะ ฮะ พี่ยาดาเคยกินขนมจีนสีไหมลูก
ไม่เคย
อู้ย เดี๋ยวเอาไปอวดหม่าม้านะลูกเนาะ
แต่มันรสชาติปกติ
รสชาติ
ปกติ
รสชาติปกติ ฝรั่งน้อย อร่อยไหมครับ อือฮึ โอ้โห ขนมจีนคำเดียว ใส่มิกกี้ซอสเหรอลูก
ใส่น้ำปลา
อ่ะ ใส่น้ำปลา
อันนี้มิกกี้นะมาชิม
มาค่ะทีนี้ ยายจ๋ากินแล้วทีนี้